ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ
วันนี้ผมก็จะมา บอกสูตรนะครับ สูตรทำน้ำเขียวแบบง่ายๆครับสไตล์ผมเองนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าน้ำเขียวมันทำยังไงน้ำเขียวเพาะไรแดงครับ ก็ไปดูกันเลยครับ น้ำเขียวคืออะไรนะครับ น้ำเขียวนะครับนี่ครับน้ำเขียวครับไม่ใช่น้ำเขียวแฟนต้าครับ แต่คือน้ำเขียวคอเลล่าครับถามว่าคอเลล่าคืออะไรคอเลล่าก็เป็นชื่อสาหร่ายชนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเล็กมีขนาดเล็กมากๆครับ ที่ทำให้น้ำกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเพาะไรแดงเราก็ต้องมีน้ำเขียวก่อนนะครับ น้ำเขียวนี้ครับก็จะเป็นอาหารของไรแดงครับไรแดงก็จะกินน้ำเขียวเนี่ยนะครับ เป็นอาหารแล้วมันก็จะแตกตัวสามารถโตแล้วก็บูมได้นะครับ ต้องมีอาหารไรแดงก่อนคือตัวน้ำเขียวครับ แล้วถามว่าน้ำเขียวทำยังไงล่ะสาหร่ายคอเลล่าครับทำยังไงล่ะ ไปดูกัน ถึงสิ่งที่เราต้องมีในการทำน้ำเขียวนะครับ สิ่งแรกเลยครับ ขาดไม่ได้ครับสิ่งนี้คือหัวเชื้อน้ำเขียวนั่นเองนะครับ ถามว่าหัวเชื้อน้ำเขียวหาที่ไหน สั่งผมได้นะครับ หรือ หาก็ตามสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือสั่งที่ผมก็ได้นะครับ หัวเชื้อน้ำเขียวนี่นะครับ ต่อไปนะครับ อาหารไก่เล็กนะครับ ตัวนี้ครับเป็นอาหารสำหรับลูกไก่นะครับ ร้านขายอาหารสัตว์แถวทั่วไปครับต้องมีนะครับ อาหารไก่เล็กนะครับ ตัวต่อไปคือลำนะครับ เป็นลำละเอียดนะครับ นี่นะครับ เป็นลำละเอียดนะครับลำธรรมดานะครับลำละเอียดนะครับ ต่อไปก็ต้องมีปุ๋ยนะครับ เพื่อทำให้ น้ำมันเขียวดีมากขึ้นนะครับ คือต้องใช้ครับปุ๋ยตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาก่อนมือ นี่ครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ปุ๋ยยูเรียครับ ปุ๋ยชนิดต่อไปก็ แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเสมอนะครับ15 15 15หรือไม่ก็16 16ก็ได้นะครับ16 16 16ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสูตรเสมอนะครับ เป็นปุ๋ยนานะครับ โอเค ไปถึงสิ่งที่สำคัญ ขึ้นมานะครับ คือ อีกอย่างหนึ่งนี่ก็ขาดไม่ได้ครับ ขาดไม่ได้ทุกอย่าง <laughs> สูตรง่ายๆครับ ใช้แค่นี้แหละ ก็เป็น อามินะครับ หรือกากชูรสนั่นเองนะครับ ถามว่ากากชูรสหาได้จากไหนครับตามจริงกากชูรสนี่มันบางที่มันอาจจะหาซื้อยากนะครับ ก็ต้องสั่งเอาในอินเทอร์เน็ตครับ เยอะแยะใน Facebook ในแอปสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ ทั่วไปครับ มีอามินะครับ กากชูรสนะครับ แล้วพูดถึงกากชูรสใช่ไหมครับ แล้วถามว่าถ้าคนไม่มีกากชูรสเราจะทำยังไงนะครับ ก็สามารถใช้ มันก็ต้องมีอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรกากน้ำตาลนะครับสำหรับคนที่หากากชูรสไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะมีสูตรกากน้ำตาลนะครับเดี๋ยวถ้าอยากให้ผมสอนทำสูตรกากน้ำตาลอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้สอนทำสูตรกากน้ำตาลครับ ผมจะทำในกะละมังนี้นะครับ ปริมาณน้ำประมาณเกือบประมาณ50 ลิตรนะครับกะละมังนะครับกะละมังนี้นะครับ ก็มาดูกันครับอัตราส่วนนะครับ ผมก็ไม่ได้อัตราส่วนแน่นอนอะไรมากครับ ใส่ประมาณกะกะเอานะครับ อันนี้ถังนี้ประมาณ50 ลิตรนะครับ ใส่น้ำเกือบเต็มนะครับ แล้วก็ใส่อย่างแรกที่ผมใส่นะครับ จะเป็น รำละเอียดนะครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้รำละเอียดนี่ผมจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ไม่ต้องพูนนะครับ2ช้อนโต๊ะแบบไม่ต้องพูนนะครับ โอ้ยถือมือเดียวอาจจะยากๆหน่อยด้วยครับ นี่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แถมให้นิดนึงมันน้อย <laughs> แถมให้อีกนิดนึงโอเคครับ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนิดๆนะครับ อย่างต่อไปก็เป็นอาหารไก่เล็กนะครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณเท่ากันนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ1 2ช้อนโต๊ะแบบไม่ต้องพูนมากนะครับ2ครับโอเคครับ อย่างต่อไปที่เราต้องใส่คือปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับใส่เท่ากันหมดเลยครับอัตราส่วนนะครับ ประมาณเท่าๆกันนะครับ สูตรผมนะครับ1แล้วก็2อาจจะแถมนิดหน่อยได้นะครับ2นะครับ แถมนิดนึง ไปก็คือ15 15นะครับ ปุ๋ยสูตร15 15 15เดี๋ยวตักก่อนครับ ตักยาก โอเคครับ อันนี้ช้อนที่2นะครับ ช้อนแรกตักไปแล้วนะครับ โอเค ใส่2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไงต่อครับ ยังใส่ไม่ครบนะครับ ต้อง
ที่เราต้องใส่อย่างต่อไปคือ
กากชูรสด้วยนะครับ
กากชูรสนะครับ
กากชูรสหรืออามิของเรานั่นเองนะครับ อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับกากชูรสนะครับ ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะครับ แบบพอดีพอดีนะครับ2ช้อนโต๊ะ โอเคครับ ใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะอาจจะแถมนิดหน่อยก็ได้ โอ้ชอบแถมอย่างเลยใจดี <laughs> แถมจังเลยใจดีมากครับ แล้วก็คนช้อนนะครับทำความสะอาดช้อนไปเลยนะครับ โอเคครับ ครับอย่างสุดท้ายที่เราต้องใส่คือหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ ใส่เท่าไหนก็ได้นะครับ ใส่เยอะ เป็นเร็วนะครับ ใส่น้อยเป็นช้านะครับ แล้วก็ไปเอาตักหัวเชื้อจากบ่ออีกอ่างหนึ่งมานะครับ อีกกระมังหนึ่ง แล้วก็เอาไปใส่เลยนะครับ เพิ่มไปครับจะได้เขียวเร็วๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ จะได้เขียวเร็วๆเลยครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ คนไปเลยครับ คนให้มันแตกเข้ากันให้หมดนะครับ ให้ปุ๋ยมันแตกนะสูตรผมไม่ต้องกรองกากนะครับ แต่ถ้าทำถังใหญ่ ๆ ก็ควรที่จะกรองกากนะครับ ถ้าเป็นถังเล็กๆ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกรองนะครับ เพราะว่าแล้วเราตักพวกกากออกได้นะครับถังเล็ก ๆ อย่างนี้นะ ถ้าเป็นถังใหญ่ควรที่จะกรองนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เน่านะครับ ถ้าเราไม่กรองพวกกากพวกนี้มันจะเน่าได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูถังนี้ก่อนนะครับ นี่ครับถังที่ทำไว้เมื่อวานนะครับ อันนี้ทำเมื่อวานเป็นไงดูความเขียวสิครับทำเมื่อวานนะครับ เขียวปีเลย นี่ก็ทำเมื่อวานนะครับ เขียวปีเหมือนกันนะครับ นี่ก็ทำเมื่อวานนะเขียวปี นี่ก็ทำเมื่อวานนะครับ เอ๊ะอะไรวะเนี่ยครับ อันนี้ก็ทำเมื่อวานนะครับ เขียวอย่างนี้เลยครับ แค่ทำเมื่อวานนะครับยังเขียวปีขนาดนี้เลยนะครับนี่อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งลงไปนะครับ ให้มันเขียวเร็วขึ้นนะครับ อาจจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อาจจะใส่เพิ่มลงไปนะครับ ถามว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไรครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมอธิบายครับคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดให้นะครับ แล้วใครสนใจสั่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่เพจนะครับ เห็นไหมครับอุดวิวเลยครับ ผสมไปแล้วก็ทิ้งไว้ครับ คนทุกวันครับต้องคนทุกวันนะครับ มันจะได้เขียวเร็วๆครับ เขียวเข้มๆครับต้องคนทุกวันนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำน้ำเขียวในวันนี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องการทำน้ำเขียวนะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากให้อธิบายอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมทำ EP หน้านะครับ แล้วก็มีสูตรทำน้ำเขียวแบบไม่ใช้กากชูรสนะครับ ไม่ง้ออามินะครับ สูตรทำน้ำเขียวแบบไม่ง้ออามินะครับ ถ้าอยากให้ผมทำให้ดูอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาบอกการวิธีการทำน้ำเขียวในการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ อันนี้จะเป็นบอกแบบการทำแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะทำ EP ต่อๆไปให้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอได้เพื่อนๆได้รับความรู้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สวัสดีครับ